ในตัวอย่างต่อไปนี้นะครับจะเป็นการทำระบบเช็คชื่อออนไลน์บน Google Classroom เลยนะครับ วิธีการก็คือ เมื่อเราเข้ามาในงานชั้นเรียนนะครับเราก็ทำการกดที่เมนูสร้าง สร้างเสร็จแล้วก็ไปสร้างหัวข้อขึ้นมาอีกหัวข้อหนึ่งชื่อว่า เช็คชื่อ ออนไลน์ เช็คชื่อออนไลน์นะครับก็จะเป็นหัวข้อใหม่ หลังจากนั้นให้เราทำการ สร้างระบบเช็คชื่อออนไลน์นะครับแล้วก็เอาเข้ามาอยู่ในหัวข้อนี้วิธีการก็คือกดที่เมนูสร้างนะครับเสร็จแล้วก็ไปที่คำถาม คำถามก็ใช้เป็นแยกเป็นสัปดาห์เลยนะครับสัปดาห์ที่1สัปดาห์ที่1เปลี่ยนจากคำตอบสั้นตรงนี้นะครับเป็นปรนัย นะครับก็จะมีตัวเลือกหนึ่งตัวเลือกให้เราทำการเลือกให้ใช้คำว่าเช็คชื่อเข้าเรียน เช็คชื่อเข้าเรียนนะครับ เสร็จแล้วก็ไปเลือกหมวดหมู่นะครับหมวดหมู่การเข้าเรียนเนี่ย ก็ไปเลือกเข้าว่าจะเข้าหมวดหมู่ไหนซึ่งตอนนี้ได้ทำไว้แล้วก็คือหมวดหมู่ของการเช็คชื่อออนไลน์นะครับการเช็คชื่อ1ครั้งให้คะแนนเท่าไหร่นะครับผมตั้งไว้2คะแนน นะครับการกำหนดวันเช็คชื่อต้องกำหนดนะครับเพราะว่าการเช็คชื่อแต่ละสัปดาห์เนี่ย จะต้องกำหนดวันเวลาที่ชัดเจนอย่างเช่นสมมติว่ารายวิชานี้เรียนในวัน เรียนทุกวัน ศุกร์เรียนทุกวันศุกร์ก็ต้องกำหนดเป็น วันศุกร์กี่โมงนะครับ เรียนทุกวันศุกร์ เรียนทุกวันที่5เวลาต้องกำหนดด้วยนะครับเวลาอย่างเช่น เวลาที่เขากำหนดอย่างเช่นเราเรียน 10 โมงอาจจะหมด เวลา 12 นาฬิกาฉะนั้นถ้าเลย 12 นาฬิกาของทุกวันศุกร์ก็จะ ไม่สามารถเช็คชื่อจะเช็คชื่อได้นะครับแต่ว่าจะขึ้นสถานะว่า ล่าช้านะครับ หัวข้อก็เอาไปอยู่ในหัวข้อเช็คชื่อออนไลน์นะครับ ตั้งค่าตามนี้นะครับเสร็จแล้วก็ กด คำถาม ถามนะครับกดถามไป นะครับ เมื่อนักเรียนเข้ามาทำการเช็คชื่อนะครับนักเรียนก็จะทำการมองเห็น นะครับ ตอนนี้มีนักเรียน 14 คนในนี้นะครับเด็กสามารถที่จะเข้ามา ทำการกดเช็คชื่อตัวเลขก็จะ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตามที่เวลาที่เช็คนะครับ ก็เราก็จะสามารถคลิกเข้าไปดูว่าใครเช็คแล้วใครที่ขาดใน1สัปดาห์นะครับ พอสัปดาห์ที่2นะครับเราก็ทำเหมือนเดิมครับสัปดาห์ที่2ก็ต้องมาทำ ไปจนครบตามที่เรากำหนดนะครับคำถาม นะครับ ก็เขียนลงไปสัปดาห์ที่2 แล้วก็เปลี่ยนเป็นปรนัยนะครับ แล้วก็ตัวเลือกก็ เช็คชื่อ ออนไลน์ หรืออาจจะใช้คำอื่นก็ได้ที่สั้นกว่านี้นะครับ แล้วก็หมวดหมู่เหมือนเดิมครับ เช็คชื่อออนไลน์ หัวข้อเช็คชื่อออนไลน์ ให้คะแนนการเช็ค 2 คะแนน แล้วก็สำคัญที่สุดตรงนี้ เรื่องเวลาด้วยนะครับ วันเวลาก็จะเป็นวันศุกร์ถัดไปนะครับ เวลาเหมือนเดิมครับ ไม่เกิน 12.00 แล้วสถานะตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่าเรายังไม่ต้องการให้มัน Active นะครับ เราจะต้องไปกำหนดเวลา หมายถึงว่าบันทึกเวลาล่วงหน้าไว้ พอถึงเวลาแล้ว มันจะ Active ขึ้นมาเองนะครับ เราก็ทำการกำหนดเวลาว่าไอ้คำถามเนี่ยมันจะขึ้นเมื่อไหร่นะครับ แน่นอนว่าอย่างที่บอกว่าเราไปกำหนดเวลาวันที่ 12 นะครับ 12 เนี่ยเราเรียนตอน 10 โมงเลิกเที่ยง เราอาจจะ ให้เริ่ม Active ตอน 10 โมงเลยก็ได้นะครับ 10.00 น. ก็จะเป็นการ Active ในวันเวลาดังกล่าวนะครับ ซึ่งในช่วงแรกเนี่ยเด็กก็จะยังมองไม่เห็นนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้งั้นสัปดาห์ที่2เนี่ยจะยังไม่ Active ในมุมมองของนักเรียนเนี่ยเขาจะยังไม่เห็นว่ามีสัปดาห์ที่ 2 ขึ้นมา ฉะนั้นเมื่อถึงวันที่ 12 พฤศจิกาเมื่อไหร่นะครับ ตัวนี้ก็จะ Active ขึ้นมาเด็กก็ต้องเข้าไปเช็คชื่อแค่นั้นเองนะครับ แต่ข้อจำกัดของมันก็คือ เมื่อมีการเช็คไปแล้วเนี่ยตัวเมื่อมีการ Active ไปทุกสัปดาห์สัปดาห์เนี่ยนักเรียนสามารถที่จะมาเช็คชื่อย้อนหลังได้ เพียงแต่ว่าสถานะของการเช็คชื่อเนี่ยมันจะเป็นล่าช้าแค่นั้นเองฉะนั้นอาจารย์ผู้สอนก็อาจจะต้องสังเกตว่ามีการเช็คเลยเวลา หรือใครที่เลยเวลาของการที่กำหนดให้เช็คแล้วเนี่ยก็ไม่อนุญาตให้เช็คอีก ต่อให้ใครเช็คเข้ามาก็ไม่นับให้ลักษณะนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็ต้องทำไปเรื่อยๆจนครบสัปดาห์ที่เราเรียนกันนะครับ